3ลงคุดปาไปสวนครับ
โอ้เจอครุฑด้วยโอเคครับป่าตายแล้ว
จ่าย6ลง จบเทคครับเก็บคุด
เอาเลยครับ ครับผม
โดดตรงเองเนี่ย
เทิร์นเดียวลงสามตัวละ
ใช้พรไม่สวนครับจวบ
<laughs> โอเคครับเอาเลย
เป็น5ครับ
ครับ มือเก็บนะครับครูผมเห็น
โอเคครับโอเคผ่านนะครับผมมือ5ครับ
ครับตัวหนึ่งครับ ผมใช้ความเจริญขัดไหมครับ
ไม่ขาดครับเอาเลย
จั่วสอง ตอนแรกจากมือดีพอเจอครุฑไปเริ่มจะเปลี่ยนใจละ <laughs> จ่ายสามครับลงงี่เง่างอแงทำอะไรไหมครับ
อุบัติเหตุครับ
โอเคครับ จ่ายสี่ลงสวินนี่ครับ
ได้ครับผม
สวินนี่ตีปรเมศวรครับ
เข้าไปเลยครับผม
ครับโอเคไปนี่นะครับ จบเทิร์นครับ
ตัวหนึ่งครับ จ่าย4ลงครับ
ครับเอาเลย
ตีแรกซื้อนี่นะครับ
ได้ครับลงสุสาน
แล้วก็อันนี้โอเคครับ
ครับผม
หนึ่งเลือดครับ
ได้ครับเป็นแม่น้ำพี่หน่วงโอเค
ผ่านนะครับผมมือ3ใบ
ตัวหนึ่งครับตัวจากไลท์อีกหนึ่ง โอ้โห จ่ายสองจิ้มครับ ลงงี่เง่างอแงทำอะไรไหมครับ
ไม่ทำเอาเลย
เส้นไหว้ครับ ตัวอีกสอง
ได้ครับ
โอ้โหมือ ผมล้มโต๊ะขัดไหมครับ
เอาเลยครับไม่ขัด
โอเคครับ โอเคแล้วก็ตัดครึ่ง
ครับผม
ครับผมตลอดทั้งเกมเลยตัวสีฮึบฮึบ ฮึบ จะลองวัดดูไหม ต้องลอง จะอ่ะผมจ่ายสามครับกาวินลง HR ผู้รู้ความจริง
ได้ครับผม
เปิดสองครับอืม อ่ะผมนี้ขึ้นอันนี้ไว้ที่เดิม
โอเคครับ
สองตีใครไม่ได้เลยตีได้แต่แรก
เท่ากันใช่อันนี้3
อ่ะ โอ้แต่มันก็เก็บอยู่ดี มีค่าเดิมอ่ะจบเลยครับ
ตัวหนึ่งครับ
เจอแต่เด็กนี้ก็คิดหนักเหลือเกิน
กดเทคตรงนี้ครับผมเก็บไอ้นี่
ครับ ครับได้เลยได้เลย
ส่วนผลครับ นี่เป็น6ครับ
ครับสับไหมครับอย่าลืมสับ
จ่าย2 เดี๋ยวขอเสิร์ช
โอเค อ๋อทีเดียว
น้องกุยครับ
เอาเลยกุยแล้วผมใช้อุบัติเหตุครับ
ได้ครับจุติทำงานนะครับผมหาฮอน
ครับผม
แล้วก็ เล่นต่อแล้วกัน จ่าย2ครับลงฮอน
ครับผม
ผู้เจริญนาย
โอเคครับ
มือกี่ใบครับ
มือมีสองครับ ครัวคุณมาลำโหดขนาดนี้ผมจะอะไรสู้ครับเนี่ย
6ตีครับ
ครับ
กุยฮอน1เลือดครับผม
โอเคครับเป็นไม่นะต่างโต๊ะโอ้โห
ผ่านไปครับมือ4ใบ
จั่วหนึ่งครับจั่วจากไลท์อีกหนึ่ง โอ้โหมือ จบเถอะครับ มือมีสี่ครับ
ตัวหนึ่งครับ จ่าย4ลงเป็นเจ๊ครับ
ครับ ครับผม
กดเทคเวนไตเก็บขวดมณีใกล้กองครับ
ครับ
เจ๊ตีครับ
โอเคครับเอาเลย
ฮอนตีครับ
โอเคครับเอาเลย
คุตี
โอเคครับ
ทีตัวตีครับ
จบเกมครับขอบคุณมากครับ <chuckles> เกมไวมาก
โอเคครับมือ
ใช่มือไม่ดีเลยมือ <chuckles> มือเป็นเจ๊กับอูด
อ๋อ ไอ้ผมถือชายไปหนึ่งไงผมกะว่าผมถือชายไปหนึ่ง
ถ้ามีกันยังจะได้ครับโอ้โหครูโหดมากเลย <chuckles> ครูโคตรโหดเลย
ไม่แต่ว่ามือแรกดีเพราะว่าพอมือแรกได้พอนะผมก็เล่นหมดมือเลยเพื่อจะจั่ว
ยอมครับยอม โอ้ใช่ใช่ครับ
หาของ วัดเอา ใช่ถ้าพอมามือแรกผมชอบทำเงี้ยลงหาทางลงให้มือน้อยที่สุด
เออเข้าท่าครับยอมเลยโอเคขอบคุณมากครับ